สวัสดีครับ ผมชาลีบีทู หลังจากที่ครั้งก่อนเราใช้เป็นกับดักเหยื่อนะครับ ซึ่งไม่ได้ผลนะ ดักตัวตุ่นไม่ได้ รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกับดักชนิดใหม่ ลองดูซิว่าจะได้ผลไหม มาดูกันนะครับ เริ่มแรกมาหารูมันก่อนนะครับ โอเค เจอปากรูแล้ว เราก็เริ่มทำการขุดนะครับ ขุดเพื่อให้มันทะลุเข้าไปข้างใน นี่นะครับ เราใช้กับดักแบบใหม่นะครับ เป็นแบบตะขอนะครับ เราจะเสียบตะขอตัวนี้เข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาน้องเดินออกมาเนี่ย แล้วเวลาน้องถอยกลับไปเนี่ย มันจะได้เกี่ยวตัวน้องนะ หลังจากที่เรายัดตะขอเข้าไปในรูของตัวตุนเสร็จนะครับ เราก็ต้องปักไม้นะครับ เพื่อกันที่ว่าน้องจะลากตัวนี้หนีนะไปนะ ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ น้องก็เริ่มดันดินออกมาจากรูแล้ว นี่นะครับ พอเรียบร้อยครับผม ขุดเข้าไป น้องติดกับดักแล้วนะครับ ตัวน้องไม่ค่อยใหญ่นะ เป็น เป็นตัวเล็ก หลังจากนั้นก็ทำการขุดนะครับ เพื่อที่จะดึงตัวน้องออกมา นี่นะครับ ตัวตุ่น ตัวน้อย เรียบร้อยนะครับ ได้มื้อเย็นแล้วกลับบ้านได้